สวัสดีครับผมชื่อนายยุทธสุโตมาจากกศน.ปากพยอมครับ จะมาร้องเพลง วันปีใหม่ครับ สวัสดีวันปีใหม่ฟ้า ให้บรรดาเราตันรื่นรม เลิกยามนี้เต็มที่ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขดี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอเจ้าไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้ถึงสุขสุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เตือน สวัสดีวันปีใหม่ฟ้า ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรื่องอย่างดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขดี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคใจ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้ตรงหรือไทย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอเจ้าใจจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ข่าวปีใหม่จากกศน.อำเภอป่าพยอมค่ะเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมิกาเจ๊อิง มาจากกศน.ตำบลควนขนุนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเพลงใกล้รุ่ง เชิญรับชมและรับฟังเลยค่ะ ได้ยินเสียงเรื่องดังแผ่วมาแต่ไกลๆชมเชิญหรือไทยหวานใจจะปา ยินเสียงบรรเลงดักสิ่งหา จากที่วิมานประทานกล่อมใจ กระยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเดือนรำไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เติมเธอเรือไทยฟังไก่ภาษาเสียงกัน ดอกไม้ในวันวอนบินระดมมนตรา โอ้ในยามนี้พลันหนักหนาแสงทองมันผ่อนนภาแสงเพลินราสำราญหมู่มวลวิหกบินโผล่มาแต่รังนอนเฝ้าใจจิตใจ ลิ้นชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสองข้อกลางวันสับสานจับใจ เพลิดเพลิ ฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกไม้วันวันพินระดมมนตรา โอในยามนี้พระนักนาแสงทองผ่อนนภาแสงเทิงราสำราญหมู่มัววิหกปีกบมาแต่รันนองเป่าใจจิตใจ นิ่งชมดวงตา ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานจากที่วิมานประทานความใจ
ค่ะ และนี่คือบทเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งจากกศน.อำเภอควนขนุนค่ะ
พวกเราทีมสานฝันน้องใหม่จากสำนักงานกศน.อำเภอศรีนครินทร์ ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานทรงงามประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่ร่วมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับนักศึกษาจากกศน.อำเภอศรีนครินทร์นะคะในบทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเราค่ะ
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากผืนดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดผองไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สม บูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดผองไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง
ค่ะและนี่คือบทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเราจากกศน.อำเภอป่าบอนค่ะ